ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ ก็วันนี้คุณครูน้ำทิพย์เพ็งกลางเจ้าเดิมเจ้าเก่า ไม่มีเจ้าไหนแล้ว <laughs> เพราะว่าสอนวิชาสังคมทั้งห้าห้องเลยนะคะ ก็วันนี้จะมาเรียนรู้ในเรื่องของศาสนาในประเทศไทย เนี่ยคำว่าศาสนาในประเทศไทย ก็แสดงว่าประเทศไทยอย่างที่บอกไปแล้วเนาะว่า ประเทศไทยนั้นไม่ได้คนในประเทศไทยอ่ะไม่ได้นับถือแค่ศาสนาพุทธศาสนาเดียว ยังมีศาสนาอื่นอีกนะคะ ก็เมื่อชั่วโมงที่แล้วเราเราเรียนในเรื่องของศาสนาพุทธไปนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้เรามาเรียนศาสนาอื่นบ้าง พอ ให้รู้เป็นคร่าวๆนะคะ ไม่ต้องเจาะลึกอะไรบ้าง อ่ะ มาดู เราเรียนเรื่องอะไรบ้างล่ะ ก็คือในเรื่องของคัมภีร์และก็หลักธรรมของของแต่ละศาสนานะคะ โดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้ดังต่อไปนี้นะคะ ข้อเดียวเองก็คือบอกพระคัมภีร์แล้วก็หลักธรรมของแต่ละศาสนา แล้วก็การปฏิบัติตนเป็นคนดีได้นะคะ มาดูศาสนาพุทธก่อนนักเรียน อืม ศาสนาพุทธเนี่ย หรือพระพุทธศาสนาเนี่ยสถานที่เกิดก็คือประเทศอินเดีย ส่วนศาสดาของศาสนาพุทธก็คือพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ สำหรับคัมภีร์ของพระพุทธศาสนาเราเรียกว่าพระไตรปิฎก รูปร่างก็จะเป็นอย่างที่คุณครูเอามาให้นักเรียนดูนะคะ คัมภีร์เราเรียกว่าพระไตรปิฎกนะคะของศาสนาพุทธนะคะ คัมภีร์ ของศาสนาพุทธที่เรียกว่าพระไตรปิฎกก็หมายถึงคัมภีร์ที่รวบรวมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า พระไตรปิฎกเนี่ยคำว่าพระไตรปิฎกเนี่ยมาจากภาษาบาลี นะคะ ปิติดกแปลว่าตะกร้าสามใบหรือคำสอนสามหมวด ติหมายถึงสามคำว่าตินะคะ ปิฎกก็หมายถึงตำราหรือคัมภีร์หรือกระจาดนั่นเอง พระไตรปิฎกเนี่ยแบ่งออกเป็นสามหมวดหมู่นะสามหมวดหมู่ หมวดหมู่ที่หนึ่งก็คือเรื่องของพระวินัยปิฎก หมวดหมู่ที่สองก็คือพระ สุตตันตปิฎก และหมวดที่สามก็คือพระอภิธรรมปิฎกนั่นเอง อ่ามาดูศาสนาคริสต์บ้าง ศาสนาคริสต์นะคะ ศาสดาของศาสนาคริสต์ก็คือเราเรียกว่าพระเยซู สถานที่เกิดก็คือดินแดนปาเลสไตน์ของประเทศอิสราเอลนั่นเองนักเรียน พระคัมภีร์ของศาสนาคริสต์เราเรียกว่าไบเบิล เราจะได้ยินคำว่าคัมภีร์ไบเบิลนะคะ รูปร่างของคัมภีร์ไบเบิลก็ยังเป็นประมาณตัวอย่างที่คุณครูเอามาให้ดูนี่เองนะคะ คัมภีร์ของศาสนาคริสต์นะคะที่เรียกว่าคัมภีร์ไบเบิลเนี่ยก็แปลว่าหนังสือนะคะเรียกโดยย่อว่าพระคัมภีร์หลักธรรมคำสอนของศาสนาคริสต์ก็จะมีเรื่องของพระเจ้า ความบาปนะคะแผนการของพระเจ้าในการช่วยมนุษย์ให้รอดพ้นจากบาปนั่นเองนะคะ อีกศาสนาหนึ่งนะคะที่นักเรียนน่าจะได้รู้จักก็คือศาสนาอิสลาม ศาสดาของศาสนาอิสลามเราเรียกว่านบีมูฮัมหมัด ออกเสียงยากไหมนักเรียน ออกเสียงอีกครั้งนะคะนบีมูฮัมหมัดนะคะ อ่ะคัมภีร์ของศาสนาอิสลามเขาเรียกว่าอัลกุรอาน อัลกุรอานแต่เราจะพูด รวบไปเลยว่าอัลกุรอานนะคะ คัมภีร์ของศาสนาอิสลามที่เรียกว่าอัลกุรอานแปลว่าบทอ่านบทท่องมีหลักคำสอนสำคัญของศาสนาอิสลามจะเน้นเรื่องของความศรัทธาหรือความเชื่อและการปฏิบัติตนอย่างเคร่งครัดนะคะ อีกศาสนาหนึ่งศาสนาพราหมณ์หรือจะเรียกว่าศาสนาฮินดูเป็นศาสนาเดียวกันนะนักเรียนคัมภีร์ที่สำคัญเราเรียกว่าพระเวทพระเวทได้แปลว่าความรู้รูปร่างของคัมภีร์ของศาสนาพราหมณ์หรือฮินดูจะเป็นลักษณะแบบที่คุณครูเอามาให้นักเรียนดูนี้นะคะ หลักธรรมทางพระพุทธศาสนามีอะไรบ้าง เราเรียกว่าโอวาทสามโอวาทสามก็หมายถึงคำแนะนำคำตักเตือนคำกล่าวสอนของใครก็คือของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนะคะซึ่งเป็นหลักธรรมที่ช่วยให้เราเนี่ยดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขเราจะเรียกว่าโอวาทสามนั่นก็คือการไม่ทำความชั่วสองการทำความดีแล้วก็สามการทำจิตใจให้บริสุทธิ์นะคะ โอวาทสามคุณครูจะยกตัวอย่างนะคะ โอวาทข้อที่หนึ่งการไม่ทำความชั่ว ก็คือเบญจศีลตัวอย่างเช่นนี่ไม่ทำร้ายหรือรังแกสัตว์อันนี้เขาเรียกว่าการไม่ทำความชั่วนะคะ เบญจศีลข้อที่สองคือห้ามลักทรัพย์ นี่ ช่วยด้วยนี่โจรขโมยงั้นคนนี้เป็นคนที่ผิดศีลผิดเบญจศีลนะคะศีลข้อที่สามห้ามประพฤติผิดในกาม นะคะห้ามประพฤติผิดในกามผู้ชายคนนี้นอกใจเมียตัวเองเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนที่ประพฤติผิดในกามจึงต้องมีเบญจศีลมาเพื่อ ควบคุมพฤติกรรมของคนไม่ดีนะคะ ต่อไปเบญจศีลข้อที่สี่ก็คือห้ามพูดเท็จนะคะ ตัวอย่างเช่นนี่คนนี้เขาบอกว่า โกหกอ่ะแม่ว่าจะมาทำรายงานแต่กลับไปซื้อหุ่นยนต์ใหม่ตัวใหม่มานะคะ ขอเงินจะมาทำรายงาน คนนี้พูดปด คือพูดไม่จริง ต่อไปศีลข้อห้าห้ามดื่มสุราของมึนเมา ดื่มแล้วเป็นยังไงละอ้วกแตกอ้วกแตนเนี่ยไม่ดีเลยนักเรียน ผู้ปกครองนักเรียนคนไหน ดื่มสุราบ้างไหมคะ บอกหันไปบอกผู้ปกครองมันไม่ดีนะคะ คุณครูบอก โอวาทสามข้อสองก็คือการทำความดี เราเรียกว่าเบญจธรรม นะคะ มีอะไรบ้างหนึ่งมีความเมตตากรุณา เมตตากรุณา สองประกอบอาชีพสุจริต สามรู้จักสำรวมยับยั้งชั่งใจพอใจในในคู่ครองของตนเอง เบญจธรรมข้อที่สี่คือมีความซื่อสัตย์ทำความดีด้วยความตั้งใจ เบญจธรรมข้อที่ห้าคือมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวอยู่เสมอว่าทำอะไรนะคะทำอะไรอยู่ ต่อไปอิทธิบาทสี่อิทธิบาทสี่มีอะไรบ้างคือหนึ่งฉันทะฉันทะคือความพอใจในงานที่ทำหรือในสิ่งที่จะศึกษาเล่าเรียน อิทธิบาทสี่ข้อที่สองคือวิริยะวิริยะก็หมายถึงความเพียรพยายามทำงานให้สำเร็จไม่ย่อท้อต่อการทำงานนะคะ ข้อที่สามจิตตะก็คือความเอาใจใส่ในการทำงานและสี่วิมังสาความคิดรอบคอบก็มีมีอะไรบ้างจำได้ไหม อิทธิบาทสี่จำได้ไหมคะตั้งแต่ข้อหนึ่งข้อสอง ฉันทะวิริยะใช่ไหมแล้วก็จิตตะวิมังสา โอวาทสาม โอวาทสามข้อที่โอวาทข้อที่สามคือการทำจิตใจให้บริสุทธิ์นะคะ อ่ะทีนี้นักเรียนมาดูลองมาทบทวนดูซิว่า คุณครูมีมีเหตุมีเหตุการณ์มีคำถามนักเรียนลองบอกคุณครูซิว่า อ่า คำถามและเหตุการณ์ที่คุณครูยกตัวอย่างมาเนี่ยเป็นเบญจศีลหรือเป็นเบญจธรรมหรือเป็นการทำจิตใจให้บริสุทธิ์นะคะข้อหนึ่งหลักธรรมใดที่สอดคล้องกับเรื่องไม่ทำความชั่วเออเป็นอะไรเอ่ย เป็นเบญจศีลหรือเบญจธรรมหรือเป็นการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ คุณครูเฉลยนะคะมันคือเบญจศีลนั่นเองต่อไปใครต่อไปนี้ประพฤติตนผิดศีลข้อที่สองใครเอ่ย อีคิวปาหินใส่นกหรือ นิ โกหกแม่เพื่อนำเงินมาซื้อของเล่นหรือนัดขโมยสมุดของเพื่อน อ่าคนไหนผิดศีลข้อสองคะ เฉลยแล้วนะน่านัดขโมยสมุดของเพื่อนนั่นเอง ต่อไปข้อสามใครต่อไปนี้ประพฤติตนผิดศีลข้อห้า แม็กตีสุนัขของตนเองต้นกล้าดื่มสุราเป็นประจำหรือโอมพูดยุยงให้เพื่อนทะเลาะกัน ข้อห้าข้อห้าเฉลยนะคะ อ่าต้นกล้าดื่มสุราเป็นประจำนั่นเอง ข้อสี่อาชีพใดเป็นอาชีพที่สุจริตอาชีพใดเป็นอาชีพที่สุจริตพ่อค้าขายแผ่นซีดีปลอม แม่ค้าขายขนมหวานคนขายยาเสพติดอาชีพไหนเอ่ยที่เป็นอาชีพที่สุจริตคะ เฉลยนะคะ อ่าแม่ค้าขายขนมหวานนั่นเอง อ่ะ ทีนี้ต่อไปเป็นงานแล้วนะคะ อ้าวคุณครูมีตัวเลือกให้สี่ตัวเลือกก็มีคำว่าพระคัมภีร์ไบเบิลพระคัมภีร์ไตรปิฎกพระคัมภีร์อัลกุรอานแล้วก็พระคัมภีร์พระเวท อ่าให้นักเรียนเนี่ย นำตัวเลือกทั้งสี่ตัวเลือกมาใส่ในข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ให้ถูกต้องนะคะพระคัมภีร์ของศาสนาพุทธชื่ออะไรเออชื่ออะไรนักเรียนก็เลือก เอามาเขียนนะคะ พระคัมภีร์ของศาสนาคริสต์ชื่ออะไร ข้อสามพระคัมภีร์ของศาสนาอิสลามชื่ออะไรและก็ข้อสี่พระคัมภีร์ของศาสนาพราหมณ์กับฮินดูเนี่ยหรือฮินดูเนี่ยชื่ออะไรก็เอาหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยเลือกมาใส่ให้ถูกต้องวิธีการทำก็คือ นี่เอง อ่ะนี่เองนะคะ ก่อนอื่นเราเริ่มเรามาเข้าในช่วงสัปดาห์ที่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 สามสัปดาห์ที่สามเนี่ยตอนแรกคิดว่า เราจะเปิดเรียน ตามปกตินะคะแต่ปรากฏว่าสถานการณ์ของ การระบาดของไวรัสโควิดมันยัง ยังไม่ไว้วางใจดังนั้นณตั้งแต่วันนี้นะคะให้นักเรียนนะคะ หาสมุดที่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 ซื้อไปอ่ะคนละหนึ่งเล่ม ขอเป็นเล่มบางแล้วกันนะคะขอเป็นเล่มบางนะคะ เปิดมาหน้าแรกให้นักเรียนเขียนนี่ตัวอย่างคุณครูเขียนไว้ให้เขียนชื่อชั้นและห้องเลขที่โรงเรียนแล้วก็วิชาวิชาคุณครูมีสอนสองวิชานักเรียนเล่มเนี้ย ใส่ไปเลยสองวิชา คือวิชาสังคมศึกษากับวิชาประวัติศาสตร์นะคะและตรงนี้คือชื่อครูผู้สอนและเปิดหน้าต่อไปก็คือให้นักเรียนเขียนงานที่มอบหมายในวันนี้นะคะมีแค่สี่ข้อตามนี้เลยลอกไปตามนี้เลย ส่วนตัวเลือกนั้นสามารถย้อนกลับไปดูได้ว่ามันมีตัวเลือกอะไรบ้างก็คือชื่อของพระคัมภีร์นั่นเองนักเรียนไม่ยากหรอก นะคะชื่อของพระคัมภีร์แต่ละศาสนานะคะก็ สำหรับวันนี้ขอฝากให้นักเรียนเป็นพุทธสุภาษิตเนาะ ทำความดีไว้ย่อมจะดีกว่าขอฝากไว้ให้กับ นักเรียนและผู้ปกครองทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายนักเรียนค่ะ